สมเด็จสังฆราชก็เหมือนกัน แต่ก่อนท่านมาอยู่ที่นี่เป็นอาทิตย์อาทิตย์นะ สมเด็จพระสังฆราช ตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นสมเด็จสังฆราช เป็นเสี่ยวกันกับเรา อ้าวเป็นเสี่ยวก็เกิดปีเดียวกัน เราเกิดก่อนท่านเราเกิดเดือนสิงหาท่านเกิดเดือนตุลา สิงหากันยาตุลาเนี่ย เวลาบวชก็เหมือนกัน ท่านบวชก่อนเราก็เหมือน2 เดือนเนี่ย ตรงนั้นตัวไล่เลี่ยกันทุกอย่างนะ แต่ก่อนก็เรียกว่าเป็นเสี่ยวกันแล้วสนิทกันมาก เพราะฉะนั้นจึงว่าจึงได้พูดว่า ดูกิริยานิสัยของท่านที่อยู่ใน สาธารณะทั่วๆไปนี้ท่าน เพ่งขึงจะไม่ค่อยพูดอะไรนะวะ นี่เป็นทั่วๆไปเวลาเฉพาะกับเราสองต่อสองโอ้โหเก่งมากนะ ซัดกันใหญ่เลย ไม่รู้กันแต่ว่าสองต่อสองน้องไม่รู้นะ กิริยาของท่านที่ใช้ใจสาธารณชนปิดหมดเปิดของท่านธรรมะล้วนๆออก ซักเก่งเจ้า ซักนั่นซักนี่ทางท่าปฏิบัตินะ มาอยู่ เป็นอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งสก่อนท่านมาอยู่ที่ สนิทกันมาก ตอนขบขันมากก็คือ เรา ขึ้นไป เฝ้าสมเด็จสังฆราช กรมหลวง วชิรญาณวงศ์
ครับ
องค์สมเด็จสังฆราชองค์นี้ คือธรรมดาที่ใครจะขึ้นไป ขึ้นเฝ้าท่านต้องโอ้ยมีคนตามหน้าตามหลังลุมเลย เป็นอย่างนั้นเป็นประจำ ก็มีพระป่าองค์เดียวนี่แหละมันแหวกแนวเนี่ยเวลาจะไปดูไม่มีคนปั๊บขึ้นเลยเจ้า โอ้ยท่านเมตตามากอยู่นะกับเราท่านเห็นว่าพระองค์นี้มันมาจากไหนมันกล้าหาเหลือเกินผมว่างั้นนะใส่ปุ๊บเลยคุยกัน ท่านถามซักนั่นซักนี่เรากลับ ทูลท่านเรื่อยๆมาประมาณสัก10 นาทีเราก็ลง ท่านส่งยิ้มตลอดนะเพราะท่านไม่เคยเห็นพระ ขี้ดื้ออย่างนี้นะปุ๊บขึ้นเลยนะเรา พอตอนเช้ามาเล่าให้ เนี่ยสมเด็จสังฆราชนี้ฟัง โอ้ท่านซักใหญ่เลยท่านอาจารย์ไปยังไงไปโอ้ยจะไปอะไรมันยากอะไรกรรมฐานไปแล้วว่างี้เวลาเราตอบว่านะกรรมฐานนั้นไม่ได้ยากนะ มันยากแต่ไม่ใช่กรรมฐานแห่หน้าแห่หลังเราท่านมองดูหน้าเรานี่โบราณจะเอาอย่างนั้นนะนี่นะ ขึ้นหาท่านเลย ท่านทรงเมตตามากอยู่นะล่ะ มีพระ เฝ้าท่านอยู่3 องค์ เราขึ้นไปองค์เดียว ประมาณสัก10 นาที เราก็ลงมานะนั่นแหละตอนสมเด็จสังฆราชองค์ปัจจุบันนี้ท่านซักเราใหญ่ทั้งยิ้มทั้งซักเลย <laughs> ท่านไม่เคยเห็นนิสัยอย่างนี้ มันใช้ได้ทุกแบบนี้ว่าไง ก็โลกสมมุติว่า เวลาจะออกใช้พลิกทางนี้ปั๊บพลิกทางนี้ปั๊บพลิกทางนี้ปั๊บไปเรื่อยเรื่อยเลย ผมพูดแล้วมันชัดเจนว่ามันไม่ได้ติดอะไรนี่ ถ้าติดเขาติดเราอย่า ถ้าลงติดเขาติดเราแล้วไปไม่รอดนะถ้าไม่ติดเขาติดเราสักอย่างเดียวเท่านั้นไปได้หมดทะลุหมดเลยเนี่ย นี่เวลาจะนำมาใช้ก็ใช้ตามกาลเวลาที่เหมาะสมจะใช้แบบนี้ก็ปุ๊บใส่แบบนี้ปึ้งเข้าไปเลยจะใช้แบบไหนใช้แบบนั้นเลยใช้แล้วหายเงียบเลยไม่มีอะไร ใครจะเป็นบ้าอะไรก็ตั้งใครเราไม่เป็นกับใครเฉยเลย มันสนิทสนมกันมากกับสมเด็จสังฆราช องค์ปัจจุบันนี้แต่ก่อนท่านมาพักภาวนาอย่างนี้เป็นเวลานานเป็นอาทิตย์อาทิตย์ หลังจากนั้นมาท่านก็ไม่ค่อยได้มาตั้งแต่ท่านเป็นสมเด็จสังฆราชแล้วท่านมาหนหนึ่งมา นี่ท่านตั้งหน้าเสด็จมาเอง ท่านมาในงาน อำเภอกุมภวาปีก็เสร็จจากนั้นท่านบอกท่านมาวัดป่าบรรดาท่านมาเลย มาจากนี้กลับจากนี้ขึ้นเครื่องบินกลับเลย นี่ท่านยังอุตส่าห์มาตอนท่านเป็นสมเด็จสังฆราชแล้วท่านมาหาเราหนหนึ่ง แต่เราเองทิฏฐิมานะสูงก็ว่าได้นะ ไม่ได้ไปหาท่านเลยตั้งแต่ท่านเป็นสมเด็จสังฆราชไม่ได้เข้าเฝ้าท่าน โดยเฉพาะที่กุฏิเลยไปแต่ที่โรงพยาบาลไปอย่างนั้น ท่านก็รับสั่งอะไรไม่ได้แล้วนะ ตอนนั้น วันนี้วันที่ 20หรือวันที่ 21
21ครับ
โอ้วันที่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันนี้ วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งไป หลวงศรีชมพู วันที่1 กุมภา วันที่3ไป หา
หลวงปู่เขียนบ้านโพน
ท่านเจ้าคุณเขียน
บ้านโพน
วัดบ้านโพน